เป็นอะไรหนอ เรามาดูกันนะคะ เขาจะบอกอะไรการันตีเป็นคู่กันอย่างไรจ๊ะ โอ้ my god สับกันให้เห็นๆนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คงต้องไม่อธิบายเยอะ เขาอยาก support อยากดูแล อยากเป็นคนที่ดูแลคุณจน ไม่รู้จะอธิบายคำไหนไพ่ใบนี้เป็นคู่เป็นไพ่ที่เหมาะสมและคู่ควร เป็นคู่บุญ เป็นคู่ที่ บุญนำพาจัดสรรมาให้เจอกัน ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ใบที่สองก็คือเป็น The Wheel of Fortune โชคชะตา เหวี่ยงให้คุณสองคนมาเจอกันนะ คู่ที่เหมาะสม คู่ที่คู่ควร เป็นคู่ที่ ศีลเสมอกันก็ได้นะ คนที่อยู่ในใจ คนที่คุณไม่เคยลืม หรือคนคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นไปได้หมดนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ บนโลกใบนี้นะคะ ถ้าคนไม่ใช่คู่กันแล้วนะคะไม่มีทางได้เจอจ้ะ คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้นะจ๊ะ ไพ่ The Emperor นะคะ อยาก support เป็นได้ทั้งไทย เป็นได้ทั้งต่างชาติ เป็นคนที่อยากดูแลคุณอะเป็นคนที่อยากเปย์เป็นคนที่อยาก support เป็นคนที่อยากช่วยเหลือคุณทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้นะคะ ฉะนั้นอย่าวัดค่าที่เงินค่ะ ให้วัดค่าที่จิตใจ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ การันตีพอไหมคะ อยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่ง อยู่ด้วยกันแล้วรวยค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่สิ่งดีๆ อยู่ด้วยกันแล้วใจฟู อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แล้วสามารถสร้างอนาคตไปนำกันได้อีกยาวนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ โอ้โห ไพ่สำรับนี้แม่หมอหนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี้นะคะ ใครได้มาเจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณไม่เอ่ยนะคะ เป็นคู่รักที่สวรรค์สรรสร้างนำพามาให้เจอกัน และไพ่ทั้งสามใบนี้การันตี The Major Arcana ขึ้นมาทั้งสามใบ ใบแรกคือไพ่ The Sun ไพ่ใบที่สอง The Wheel of Fortune ไพ่ใบที่สามคือ The Emperor นะคะ ราศีเมษหรือธาตุใดก็ได้ แต่จะเจอผู้ชายแบบนี้อยาก support อยากดูแลอยากเอาอกเอาใจ อยากช่วยเหลือหรืออยากถ้าเป็นกลับกันได้นะ เป็นผู้หญิงก็กลับเอากันได้นะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ perfect มากนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณไม่เอ่ย ถ้าคุณรอรักที่ดีหรือคนที่คบอยู่เป็นแบบนี้ ก็น้อมรับพลังบวกดีๆได้เลยค่ะ โชคดีมากแม่หมอหนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี้นะคะ แล้วก็ใครอยากปรึกษาแม่หมอได้ทักหาแม่หมอได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ